พระมาจโลกาธิปติสังปติ กัดอัญชลีอันทิวลังอายาจาทา สันติทัสตาปรทัสธาติกา เทเสตุธัมมังอนุคัมปิมังปะทัง สุกาสังอาราธนังกโล มะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อุสติติโขเทวีปุตตสเม สตุทัสสาสนังอาคตังปิมุขโขกโรติอหังคันตวาชายิสามิ สามิติณบัดนี้อาตมาภาพจะแสดงพระธรรมเทศนา พรรณนาถึงมหาเวสสันดรชาดก กัณฑ์ที่ 3คือทานกัณฑ์ ซึ่งมีหลักใหญ่ใจความอยู่ที่เรื่องทาน คือการเสียสละของตน เพื่อขจัดความตระหนี่ อันเป็นมลทินในจิตใจ ที่คอยขัดขวางไม่ให้คุณธรรมอันอื่น ได้งอกงาม และเพื่อบำเพ็ญประโยชน์แก่สังคมให้ผู้อื่นได้รับความสุขความสบาย จากการบริจาคทาน เพื่อให้ผู้ฟังได้นำไปเป็นข้อคิดพิจารณา นำไปเป็นแนวทางแห่งการศึกษาและปฏิบัติ ให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองและสังคมโดยรวม ทั้งในปัจจุบันและอนาคต สมควรแก่การปฏิบัติสืบไป เรื่องได้ดำเนินมาถึงตอนที่ พระนางผุสดี พระราชมารดาทราบข่าวสารการเนรเทศพระเวสสันดร ก็ทรงวิปโยคโศกเศร้าประหนึ่งว่าดวงหทัยจะแตกสลาย สุดเสียดายและอาลัยพระราชโอรส พระนางทรงครุ่นคิดถึงแต่พระโอรสว่า อย่าว่าแต่ประชาชนชาวนครสีพีจะชิงชังรังเกียจและมุ่งหมายจะเอาโทษ เลย ต่อให้คนทั้งโลกรังเกียจ และเห็นว่าพระเวสสันดรนั้น ไร้ค่าหมดราคา ไม่เป็นที่ปรารถนาของผู้ใด แต่หัวใจของพระแม่เจ้านี้ ย่อมไม่หวั่นไหว ไม่เปลี่ยน ไม่แปรผันไปสู่อื่น เคยรักพระลูกเจ้าอย่างไร ก็ยังคงรักอย่างนั้น เมื่อพระนางผุสดี ดำริ ดังนี้แล้ว จึงรีบเสด็จไปเยี่ยมพระเวสสันดร เมื่อตรัสถามถึงสาเหตุแห่งการเนรเทศแล้ว จึงรับอาสาไปทูลวิงวอนขอพระราชทานอภัยโทษกับพระเจ้าสยชัยให้ทรงลดหย่อนผ่อนโทษ แต่ไม่สำเร็จด้วยท้าวจึงตรัสว่า จำต้องเนรเทศพระเวสสันดร ตามกฎ ของธรรมศาสตร์ราชเพณี กล่าวถึงพระเวสสันดร ทรงรำลึกถึงการบำเพ็ญทานบารมีของพระองค์ว่า แท้จริงการบำเพ็ญทานบารมี ด้วยการบริจาคช้างปัจจัยนาคครั้งนี้ ไม่ได้ก่อผลเสียแก่ชาวนครสีพีแต่ประการใดเลย หากแต่จะเกิดผลดีทางการทูต ระหว่างรัฐ เป็นการสร้างสัมพันธไมตรี กับประเทศเพื่อนบ้าน และเป็นการสมควรอย่างยิ่งที่จะบริจาคช้างปัจจัยนาค เพื่อบรรเทาทุกข์ อันเกิดจากฝนแล้งติดต่อกันมาหลายปี ซึ่งส่งผลให้เกิดภาวะข้าวยากหมากแพง ทำให้ประชาชนส่วนใหญ่ ประสบความทุกข์อดอยากอนาถา ไร้ที่พึ่ง เป็นการแสดงออกถึงน้ำใจ ในการเสียสละ และอำนวยความสุขแก่ผู้ยากไร้ในเมืองอื่น เพราะหากบ้านเมืองอื่นยังอดอยากยากไร้ไม่มีสุขทุกคืนวัน ในที่สุดแล้วจะส่งผลกระทบไปยังเมืองรอบๆได้ โจรผู้ร้ายก็จะทยอยแทรกซึมตามชายแดน ไปก่อทุกข์ภัยแก่ประชาชน ในเมืองที่อยู่รอบๆไม่มีบ้านเมืองใด อยู่เย็นเป็นสุขได้อย่างแท้จริง ในขณะที่บ้านเมืองรอบๆมีความเดือดร้อน ไม่สงบสุข ถึงแม้หากมีบ้านเมืองใด สามารถป้องกันผลกระทบได้ แต่ละเลยปัญหาทุกข์ยาก ของเพื่อนมนุษย์ ก็ไม่พ้นที่จะถูกกล่าวหาว่าไร้น้ำใจ เห็นแก่ตัว และไม่มีมนุษยธรรม การมัวเมายึดมั่นในพวกพ้องพรรคพวกเผ่าพงศ์พันธุ์ของตน จะอำนวยประโยชน์ให้ได้เฉพาะกลุ่มเฉพาะกาลเท่านั้น หาอำนวยประโยชน์แก่ประชาชนส่วนใหญ่และยั่งยืนได้ไม่ โดยเฉพาะเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ของเราคืออนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ หากมัวเมาติดอยู่แต่ในผลประโยชน์ ของตนและพวกพ้องพงศ์พันธุ์ ก็ไม่มีทางที่จะบรรลุได้เลย อนึ่ง หากเราบริจาคโดยมุ่งหวังคะแนนนิยมจากลมปากของผู้คน ก็นับเป็นเรื่องที่น่าหดหู่ใจยิ่งนัก เพราะเท่ากับเราเป็นทาสของโลกธรรม ที่เหตุการณ์ครั้งนี้สร้างความผิดหวังให้ประชาชน ก็เพราะในหมู่พวกเขา ไม่มีใครเข้าใจในเป้าหมายอันสูงสุดของเรา ที่ทำเพื่อมนุษย์ และบำเพ็ญทานบารมีด้วยความบริสุทธิ์ใจ อย่างไรก็ตาม การชี้แจงเรื่องทำนองนี้ให้ประชาชนทุกคนเข้าใจ ดูจะเป็นเรื่องเหลือวิสัย และถึงที่สุดแล้ว แม้ใครจะเห็นว่าการบริจาคครั้งนี้ของเราเป็นเรื่องที่ชั่วร้าย เราก็ไม่หวั่นเกรง พระเวสสันดรทรงเห็นว่าการได้รับโทษให้ออกจากพระนครครั้งนี้ ถือเป็นโอกาสที่จะได้สละทรัพย์สมบัติของตนออกไปบำเพ็ญพรตเป็นฤาษี ขณะนั้นพระองค์ได้ตระหนักถึงคำสอนของโบราณบัณฑิตที่ว่า มีบ่วงอยู่สามบ่วงที่คอยผูกมัดรัดดึงให้ชีวิตมนุษย์อยู่ในวัฏสงสาร ไม่ยอมหาทางออก บ่วงที่หนึ่งคือ รักลูกเป็นบ่วงผูกคอ บ่วงที่สองคือ รักสามีภรรยาเป็นบ่วงผูกมัดมือ บ่วงที่สามคือ รักทรัพย์สินเงินทองเป็นบ่วงล่ามเท้า ที่มนุษย์ทนทุกข์อยู่ในโลกหนีไปไม่พ้น ก็เพราะบ่วงทั้งสามผูกมัดไว้ โดยทั่วไป คนมักจะไม่รู้สึกว่าถูกมัดด้วยบ่วงทั้งสาม แต่เมื่อวิเคราะห์เจาะลงไปให้ลึกซึ้งถึงต้นตอของความพัวพันอยู่ในโลก จนก่อให้เกิดตัณหา พอกพูนขึ้นมากและยึดกุมพื้นที่ในจิตใจ ของผู้คนไว้ แล้วจะเห็นว่าความรักในลูกเต้าเผ่าพันธุ์ก็คือการติดอยู่ในอัตตาของตนเอง เพราะบุตรเป็นเสมือนตัวแทนที่มนุษย์ฝากไว้ในโลก ความรักในภรรยา นอกจากจะติดอยู่ในกามตัณหาแล้ว ยังสะท้อนถึงตัวตนที่ยึดติดในอารมณ์ละ เป็นทาสอารมณ์ หรือทาสแห่งรักนิรันดร์ ไม่อาจถอนตัวได้ง่ายๆ ในแง่หนึ่ง ความรักแบบนี้เป็นเพียงการเติมตัวตนที่ว่างเปล่าของมนุษย์ปุถุชนให้เต็ม ซึ่งไม่มีวันที่จะเต็มได้ ส่วนความรักในทรัพย์สินเป็นความหวงแหนขั้นพื้นฐานที่มาจากความรักทั้งสองอย่างข้างต้น เพราะทรัพย์สินเป็นสิ่งสนับสนุนให้ความรักทั้งสอง ดำเนินไปได้อย่างราบรื่น จะเห็นได้ว่าบ่วงทั้งสามอย่างนี้ ผูกมัดในจิตใจอย่างลึกซึ้ง ฉะนั้น เมื่อถึงยามพลัดพรากจากลาบ่วงทั้งสามไป ก็ให้ความรู้สึกห่วงหาอะไร ไม่อาจจะตัดไปได้ในทันทีทันใด พระเวสสันดรก็ทรงติดอยู่ในบ่วงทั้งสาม และทรงตระหนักว่าการได้ออกจากพระนครครั้งนี้ ถือเป็นโอกาสที่จะตัดบ่วงทั้งสาม ในส่วนของบ่วงผูกเท้า คือทรัพย์สมบัติพระองค์ไม่เป็นกังวล จะเป็นกังวลก็แต่พระนางมัทรี พระมเหสีผู้บุญบารมี และพระโอรสธิดาผู้ยังเยาว์ อันเป็นบ่วงที่พระองค์ยังตัดไม่ได้ หรือวางไม่ลง คงไม่ตก แต่คราวนี้ พระเวสสันดรถือว่าเป็นทั้งเคราะห์และโชค ที่จะได้ตัดบ่วงทั้งสามโดยปริยาย แม้จะต้องทนทุกข์ปวดร้าวในพระทัยเพียงใดก็ตาม เพราะโทษที่พระองค์ต้องนั้น ทำให้หมดโอกาสวาสนา ที่จะอยู่เป็นคู่ครองมัทรีและชุบเลี้ยงพระโอรสธิดาต่อไปได้ แต่ครั้งพระเวสสันดรได้รับคำยืนยันจากพระนางมัทรีว่าจะติดตามพระสวามีไปทุกหนทุกแห่ง ถึงจะเผชิญอันตรายต่างๆก็ไม่ยอมถอยหนี ทั้งจะไม่ยอมทิ้งให้พระโอรสธิดาขาดพระชนกและพระชนนี อยู่เป็นลูกกำพร้ากับผู้อื่น ทั้งที่บิดาและพระมารดายังมีพระชนอยู่ บัดนี้พระองค์ได้ตระหนักแล้วว่าพระนางมัทรีเข้าพระทัยในพระองค์มากขึ้น การมีชีวิตร่วมกับผู้ที่เข้าอกเข้าใจ กันอย่างแท้จริงนั้นนับว่าประเสริฐ เพราะตั้งแต่นี้ไป การใช้ชีวิตร่วมกันจะไม่อยู่ภายใต้อำนาจของบ่วงที่คอยผูกมัด ให้ติดพันยึดมั่นและก่อทุกข์ ความเข้าใจในบ่วงอย่างถ่องแท้ ก็ถือเป็นท่าทีแห่งการปลดปล่อยอยู่ในทีอยู่แล้ว การอยู่ร่วมกันกับมัทรีต่อไป จึงอยู่ที่ความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันตามหน้าที่ตามฐานะของแต่ละคน จนกว่าจะจากกันไป ด้วยเหตุหนึ่งเหตุใด ตามจังหวะและโอกาสของช่วงชีวิต กล่าวอีกในหนึ่งคือ บุตรภรรยาสามีก็ไม่ใช่บ่วงที่คอยผูกมัดอย่างเดียวเสมอไป หากเปลี่ยนมุมมองใหม่ ก็จะเห็นเป็นคู่บุญบารมี ที่จะทำให้บรรลุเป้าหมายของชีวิต ในระดับต่างๆได้ ในกรณีของพระเวสสันดร หากไม่ได้พระมเหสีเช่นนางมัทรีก็อาจจะประสบความยุ่งยากในการบำเพ็ญบารมีมากกว่านี้ได้ เมื่อกษัตริย์ทั้งสี่คือพระเวสสันดรพระนางมัทรีชาลีและกังหา ตกลงพระทัยเด็ดเดี่ยว ว่าจะไปใช้ชีวิตร่วมกันในเขาวงกตป่าหิมพานต์ ความวิตกกังวลในพระทัยก็สางหายไปเปาะหนึ่ง จากนั้นพระองค์ทรงชี้แจงให้พระนางมัทรี และพระโอรสธิดาให้เห็นโทษ ของความตระหนี่ หวงแหนที่ฝังแน่นอยู่ในจิตใจของมนุษย์ ซึ่งเมื่อจำแนกประเภทแล้วมีอยู่5ข้อ ดังนี้ 1. ตระหนี่ที่อยู่อาศัย ท้องถิ่น สถานที่ กีดกันผู้อื่น หรือผู้ที่มิใช่พวกของตน ไม่ให้เข้าอยู่อาศัย เรียกว่า อาวาสมัจฉริยะ 2. ตระหนี่ตระกูล หวงสกุล เราพงพันธุ์ของตน รังเกียจชิงชังตระกูลอื่น เผ่าพันธุ์อื่น เรียกว่ากุลมะจริยะ 3. ตระหนี่ลาภผลประโยชน์ ไม่กระจายผลประโยชน์แก่คนอื่น พวกอื่น ที่ไม่ใช่พวกของตน เรียกว่า ลาภมัจฉริยะ 4. ตระหนี่วรรณะ คือหวงแหน กีดกัน เกี่ยวกับเรื่องชนชั้นวรรณะ ผิวพรรณ และสีผิวเป็นต้น เรียกว่า วรรณะมัจฉริยะ 5. ตระหนี่ความดี คือกีดกัน หวงแหนในเรื่องของวิทยาการ ความรู้ คุณพิเศษ คุณวุฒิ ความดีงาม ความก้าวหน้าทางภูมิธรรม ภูมิปัญญา ตลอดถึงความสำเร็จต่างๆ เรียกว่า ธรรมมัจฉริยะ พระเวสสันดรทรงชี้แจงให้เห็นว่าความตระหนี่ทั้ง5ประการนี้ มีขอบเขตกว้างเข้ายึดครองพื้นที่ในจิตใจของมนุษย์หลายระดับหลายขั้นตอน จนไม่สามารถจะปลดเปลื้องได้ง่ายๆ ทรงตักเตือนให้รำลึกถึงจุดหมายของพระองค์ คือการจุดประกายแห่งทาน หรือการแบ่งปันขึ้นในโลก เพื่อเป็นความหวังแก่ผู้ยากไร้อนาถา ซึ่งถูกกีดกันจากทรัพยากร ทั้งทางโอกาสและทางโครงสร้างของสังคม หากประกายแห่งทานมอดดับลงเมื่อใด โลกก็จะถึงขั้นวิกฤตในทันที เพราะโลกจะเต็มไปด้วยการแข่งแย่งช่วงชิง แข่งขันนำไปสู่ความตึงเครียด และประหัตประหารกันเนืองเนื่องจากผู้คนส่วนใหญ่ อดอยากยากแค้นแสนเข็ญ แต่หากประกายแห่งทานยังสืบทอดไปไม่ขาดสายของมนุษย์ ก็จะมีสันติสุข โลกก็จะมีสันติภาพ ธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ก็จะดูกลมกลืน มีดุลยภาพเอื้อแก่การดำรงของสรรพชีพ อันหนึ่ง ปัญหาของโลกในอนาคต เมื่อวิเคราะห์แล้ว ปัญหาเรื่องการแบ่งผลประโยชน์ การจัดสรรผลประโยชน์ การครอบครองทรัพยากร การกระจายรายได้ จะเป็นปัญหาหลักที่องค์กรต่างๆพยายามแก้กันอยู่ทั่วโลก ปัญหาดังกล่าวเมื่อขมวดเข้าแล้ว จะเห็นว่า ปัญหาเรื่องทาน การแบ่งปันผลประโยชน์ทั้งนั้น เมื่อพระเวสสันดรทรงชี้แจงเรื่องบำเพ็ญทานบารมีดังกล่าวแล้ว ทรงมีพระประสงค์จะบำเพ็ญให้เป็นตัวอย่างแก่ชาวนคร จึงขอโอกาสบำเพ็ญทานครั้งสุดท้าย ก่อนจะออกจากพระนคร ซึ่งพระราชบิดาก็ทรงอนุญาตตามความพระประสงค์ รุ่งขึ้น ครั้นได้เวลาตามกำหนด พระเวสสันดรทรงบริจาค สัตตสะตกะมหาทาน คือ การบริจาคครั้งใหญ่ โดยกำหนดไว้ สิ่งละ700 คือ 1 ช้าง700 เชือก 2 ม้า700 ตัว 3 โค700 ตัว 4 รถ700 คัน 5 นารี700 คน 6 ทาส700 คน 7 ทาสี700 คน 8 สรรพวัตถุและอาภรณ์เครื่องประดับอีกอย่างละ700 และ 9 เมื่อแม้สุราก็ได้ประทานแก่พวกที่ชอบดื่มสุรา เมื่อพระเวสสันดรทรงบำเพ็ญทานดังกล่าวเสร็จแล้ว ก็ทรงพาพระนางมัทรีพร้อมทั้งชาลีและกังหา เข้าไปทูลลาพระชนกและพระชนนี ก็ออกไปบำเพ็ญพรตอยู่ณเขาวงกต พระเจ้ากรุงสยชัยขอให้พระนางมัทรีชาลีและกังหา อยู่ในพระนครตามเดิม แต่พระนางมัทรีไม่ยอมอยู่ ทั้งไม่ยอมให้พระโอรสธิดาอยู่ด้วย พระเวสสันดร พระนางมัทรีพร้อมด้วยพระโอรสธิดาได้เสด็จไปทรงรถม้าพระที่นั่ง เสด็จออกจากพระนคร บ่ายพระพักตร์เข้าสู่ป่าหิมพานต์มุ่งไปยังเขาวงกต ก่อนที่จะเสด็จออกจากประตูพระนคร ทั้งสี่กษัตริย์ก็ทรงหันกลับมามองพระนครที่เคยประทับอยู่อย่างสุขสำราญด้วยความอาลัย จากนั้น ก็ตัดพระทัยเสด็จออกจากพระนครไป แต่ยังไม่ทันที่จะพ้นจากเขตซานพระนคร ก็มีพวกพราหมณ์วิ่งตามมาขอม้าและรถพระที่นั่ง พระองค์จึงได้ประทานให้ไป แล้วต่างก็ทรงอุ้มพระโอรสธิดา เสด็จดำเนินเข้าไพรมุ่งไปทางเขาวงกต ทานกัณฑ์ ทปะพะทังนิธิตัง ประดับไปด้วยพระคาถา209พระคาถา